ไปต่อลูกข้อต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 บอกว่า การบอกทิศ เด็กๆ เราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์คุณครูอาจจะพอเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าทิศต่างๆ ก็มีหลายทิศ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกใช่ไหมซึ่งคือโลกใบนี้มันก็มีกันอยู่ทิศเดียวอ่ะ ทิศเหนือก็มีเหนือ เดี๋ยวไม่ได้มีทิศเหนือสาขา1ทิศเหนือสาขา2อ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปทางทิศใต้ทางสาขา1แล้วก็เดี๋ยวเธอไปทิศใต้สาขา2คือเราไม่ได้ใช้แบบนี้ไงลูกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศมีอยู่อันเดียว หนูใช้ the นำหน้าเลย ฟังเจ๊ให้ดี ออกเสียงกับเจ๊ มี th ทั้งคู่อีกแล้วนะ ฟังนะ The north the north the north the north ทิศเหนือ คำต่อไป
The south, the south, the south, the south.
ทิศใต้ ต่อไป ข้อนี้ระวัง อ่านว่า east ออกเสียงออ่างใช่ไหม เขียนออ่าง เขียนออ่าง เสียงออ่าง ต้องทำยังไง ที่เจ๊สอนเมื่อกี้คำนามออกเสียงออ่าง ให้อ่านว่า the
The east, the east, the east.
โอเคนะ ทิศตะวันออก และคำสุดท้าย
The west, the west, the west.
ทิศตะวันตกจบค่ะ ไปต่อหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปหน้าที่ 17 หนูเราสามารถเอา the มานำหน้าคำที่บอกทิศได้ แต่ใช้เป็นภาค ใช้เป็นภาค หนูสังเกตนะว่าความต่างของมันคืออะไร นี่เจ๊สอนให้หนูช่างสังเกตหนูมาดูนี่ ข้อด้านบนเนี่ยที่เจ๊ใช้เรื่องราวที่มันเป็นทิศเหนือทิศตะวันออกตะวันตก เจ๊ใช้ตัวพิมพ์เล็กหมดเลยใช่ไหม เจ๊ใช้ตัวพิมพ์เล็กหมดเลยใช่ไหม เป็นทิศ แต่ถ้าเราอยากจะสื่อถึงภาค ภาคเหนือ ภาคตะวันออกอย่างนี้ หนูใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้น โอเคป่ะ และออกเสียงเหมือนเดิม the north the east the south ลิ้นพัน the south the west เหมือนเดิมนะคะ โอเค เรียบร้อยตามนี้ไปต่อค่ะ